วันนี้เรามาแนะนำโรแมนซ์เรื่องใหม่กันบ้างดีกว่าค่ะ
โรแมนต์สุดร้อนแรงประจำวันพฤหัสเรื่องวิวาห์ลวงชวนให้รักนั่นเองค่ะ
นางเอกของเรื่องนะคะ ชื่อว่า
ฮันอีจู
เธอแต่งงานแล้วและใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวสามีที่ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ค่ะ
ถึงแม้เธอจะไม่ค่อยชอบครอบครัวของสามี แต่เธอก็ยอมรับได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะสามีของเธอเนี่ยเป็นคนที่รักเธอด้วยใจจริงและเข้าใจเธอมากที่สุดนั่นเอง
แต่ว่านั่นมันคือภาพลวงตานะสิคะ
เธอเนี่ยจับได้ว่าสามีกับน้องสาวของตัวเองเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่เกินเลยเกินกว่าพี่น้องค่ะ
เธอโกรธมากก็เลยหุนหันพลันแล่น เดินหนีไปจนโดนรถชนตายค่ะ
แต่พระเจ้านะคะก็ยังคงเข้าข้างและให้เธอย้อนเวลากลับไปใหม่ตอนที่ยังไม่ได้แต่งงานค่ะ
และใช้โอกาสนี้ในการแก้แค้นทุกคนที่เกี่ยวข้อง
จะมีตัวละครใหม่เกิดขึ้นมาในชีวิตของเธอนะคะ เป็นหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนด้วยค่ะ
เรื่องราวดุเดือดเข้มข้นมากๆเลยนะคะเนี่ยพลาดไม่ได้แล้ว
ใช่แล้วค่ะ ตามไปอ่านต่อในเรื่องวิวาห์ลวงชวนให้รักที่ LINE WEBTOON อัปเดตทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ
แล้วก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันได้เหมือนเคยเลยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ